ตั้งแต่เด็กมาผมรู้ว่าส้มเป็นผลไม้ เพิ่งรู้เมื่อ2 เดือนก่อนนี่แหละครับว่าส้มไม่ได้เป็นแค่ผลไม้ส้มเป็นอาหารหนูด้วยเมื่อคืนผมนอนฝัน ว่านายกอนุทินพอหันไปเจอสีส้มเนี่ยเดินเลียปากเนี่ย นึกว่าจะเป็นอาหาร แต่เพื่อไทยไม่มีวันครับเพราะเราเดินหน้ามาด้วยนโยบาย เราเดินหน้ามาด้วยผลงานที่ทำได้แล้วก็เป็นจริงตลอดมา คนปทุมเขาเลยไว้ใจเลยเชื่อใจให้เพื่อไทยเข้าไปทำหน้าที่ แต่เลือกตั้งคราวนี้ เขาบอกว่ามันมี3 สี3ก๊กชิงกันอยู่1คือสีแดง2ก็คือสีส้ม3ก็คือสีน้ำเงิน ที่จริงผู้ช่วยหาเสียงนี่จะมีอีกคนหนึ่ง ชื่อลุงแมว ทักษิณชินวัตรท่านจำได้ไหม จำได้ไหม ลุงแมวเพิ่งมาปทุมครั้งล่าสุด ก็มางานบวช หลานลุงเบี้ยว ปรากฏว่าหลานลุงเบี้ยวคนที่บวชสึกแล้วส่วนลุงเบี้ยวก็เลี้ยวไปแล้ว แต่ลุงแมวยังหัวใจเดิมนะครับ ก็คือหัวใจที่จะทำงานให้ประชาชนหัวใจที่จะผลักดันนโยบายหัวใจที่จะขับเคลื่อนชีวิตที่ดีกว่าให้กับคนปทุมธานี วันนี้มาเองไม่ได้ ก็เลยส่งลูกชายหัวแก้วหัวแหวนพานทองแท้ชินวัตรมาคารวะคนปทุม
เพื่อไทยทำได้
วันนี้
ใหญ่เลือก
เข้าไปเยี่ยมนายกทักษิณมาในเรือนจำ ผมถามว่า ท่านรู้ข่าวคราวการเลือกตั้งบ้างไหม พานทองแท้บอกว่าเวลาลูกๆไปเยี่ยมก็เล่าให้ฟัง ว่าความคืบหน้าเป็นยังไงก็คุยกันตามแต่เวลาที่เขาจัดให้ นายกทักษิณก็เลยฝากบอกออกมา ว่าแม้ตัวมาไม่ได้ แต่หัวใจส่งถึงกันเสมอ หวังว่าคนปทุมยังไม่ลืมกันแต่ผมถามไง ถามชาวปทุมหลายคนว่าคราวที่แล้วเนี่ย ทำไมไปเลือกพรรคอื่นซะหมดเลยเหลือเพื่อไทยไว้คนเดียว เขาบอกว่ากระแส มันมาก็กาโครมเข้าไป หลายคนบอกว่าอีตอนกาเนี่ยยังไม่เคยเห็นหน้าผู้แทนเลยนะ แต่กาไปก่อนเพราะว่ากระแส กาไปปุ๊บได้ผู้แทนขึ้นมา2 ปีกว่าๆผ่านไปคงเส้นคงวาบางคนที่ไม่เคยเห็นหน้าก็ยังไม่เคยเห็นหน้าอยู่ดีจนถึงเดี๋ยวนี้ผู้สูงอายุหลายคนบอกผมว่าณัฐวุฒิอย่าโกรธป้าอย่าโกรธลุง คราวที่แล้วที่ลุงกาสีส้มป้ากาสีส้มเนี่ย ป้าอยากได้ไอเดือนละ 3,000 เขาประกาศ ว่าเบี้ยผู้สูงอายุเดือนละ 3,000 3,000 ป้าอยากได้ก็เลยกาเข้าไปพี่น้องครับอย่าไปหวังให้มาก มารอบนี้เหลือ 1,500 แล้วครับในนโยบายครับ ไอ้คราวที่แล้วนี่มา 3,000 รอบนี้เหลือ 1,500 นั่นขนาดไม่ได้เป็นรัฐบาลหักเงินคนแก่เดือนละ 1,500 แล้วนะครับ แต่ว่าของเพื่อไทยถ้าหมื่นก็หมื่นเต็มครับ ช้าหน่อยเพราะต้องแก้ปัญหาแต่มาเต็มมาชัดนี่วิธีการทำงานแบบนี้